สวัสดีตอนมืดๆครับวันนี้ <coughs> เราจะมาแปลง เครื่อง UPS นะครับ เพื่อจะไปใช้กับระบบโซลาร์เซลล์ เพื่อจะได้ประหยัดพลังงานนะครับ ประหยัดไฟบ้านแล้วก็ อยู่ตามที่ไร่ที่นานะครับ เราจะแปลงตัวนี้เป็น ใช้กับระบบโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะต้องหาสายมาต่อขั้วแบตนะครับ เพื่อจะไปใช้กับ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ หาสายไฟ ใช้ยาวประมาณสักเม็ดหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่ต้อง พอประมาณหนึ่ง ถ้ายาวเกินไปก็ไม่ดีครับ ใช้ยาวประมาณหนึ่งเม็ด เดี๋ยวเราจะมาแกะ ไขน็อต จริงก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันแบตเตอรี่ลูกเล็กไป แบตเตอรี่ลูกเล็กแล้วก็เลยจะมาเปลี่ยนใช้แบตเตอรี่รถยนต์ เพื่อจะได้ใช้ไฟที่ ยาวนานขึ้น เหมาะกับที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับ เปิดพัดลมเปิดทีวีได้ ชาร์จมือถือได้นะครับ ไขน็อตออกไปก่อนแล้วก็จะ มาดูข้างในมันครับว่าจะไปต่อตรงไหนครับ ข้างในมันจะมีแบตเตอรี่ลูกหนึ่งนะครับ รุ่นนี้ เป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ สี่ร้อยแปดสิบ วัตต์ เปิดพัดลมเปิดทีวีได้ครับ ชาร์จมือถือได้นะครับ ไขน็อตออกแล้วดูข้างในมัน อ่ะเปิดดูข้างใน มีแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับ จะเป็นสิบสองโวลต์แปดแอมป์ แบตเตอรี่ลูกนี้เราจะไม่ใช้นะครับ โอ้สิบสองโวลต์เก้าแอมป์รุ่นนี้เก้าแอมป์ เก้าแอมป์ ทีนี้เราจะมาถอดตรงขั้วแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้ขั้วแบตเตอรี่นะครับ ขั้วแบตเตอรี่บวกลบ นะครับ บวกลบตรงนี้ อันนี้บวก ขั้วบวกขั้วลบนะครับ เราจะมาต่อ ต่อสายไฟให้ยาวขึ้นแล้วก็ทำปากคีบนะครับ ทำปากคีบไปต่อกับคีบกับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ที่ ในระบบโซลาร์เซลล์ของเรา เดี๋ยวจะทำการถอดขั้วแบตก่อนนะครับ จริงๆมันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แบตมันยังมีไฟปกติอยู่ แต่ผมจะถอดออกแล้วก็ ทำปากคีบใส่ แล้วก็จะไปใช้กับแบตเตอรี่รถยนต์ โอเคครับ สักครู่หนึ่งเดี๋ยวต่อเสร็จแล้วมาดูกัน หลังจากที่เชื่อมสายเสร็จแล้วนะครับ แต่ไม่มีปากคีบหรือว่าจะลองไฟให้ดูนะ เดี๋ยวจะใช้แบตเตอรี่ที่มากับตัวเครื่องเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ สาเหตุที่เขาเขาทิ้งเขาไม่ไม่ใช้เครื่องนี้นะครับ เนื่องจากว่า เวลาไฟดับไฟฉุกเฉินมันติดอยู่นะครับ แต่เวลาการไฟฟ้ามานะครับ ไอ้ปลั๊กไอ้รูปลั๊กพวกนี้นะ พวกรีเลย์มันจะไม่สับมาทำงาน ตอนที่การไฟฟ้ามานะครับ เขาก็เลย ต้องเปลี่ยนใหม่ คือโละทิ้งคล้ายๆว่าโละทิ้งนะครับ แต่ตัวบายพาสนี่มันจะมีไฟนะครับ ไฟบ้านนะครับ แต่พอการไฟฟ้าดับไฟปลั๊กพวกนี้ทำงานอยู่ แต่พอการไฟฟ้ามาปุ๊บนะครับ พวกคอมพิวเตอร์แล้วที่เราเสียบไว้ตรงนี้นะครับ ไฟมันจะไม่ออกนะครับ เพราะว่ารีเลย์มัน มันเสียนะครับ <coughs> เหตุผลที่เขาไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวจะมา ลองไฟให้ดูนะครับเดี๋ยวสอดสาย ออกด้านหน้าเครื่องก่อน เพราะว่าเจาะเจาะสายนี่ไว้นะครับสาย ที่จะไปต่อกับแบตเตอรี่นะครับเนี่ยสายเนี่ย มันจะเจาะไว้หน้าเครื่องเจาะรูไว้ตรงข้างหน้านะครับ แล้วก็จะทำปากคีบ ไปคีบกับแบตเตอรี่รถยนต์ ในระบบโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวพอ สอดสายเสร็จแล้วจะลองให้ดูนะครับใช้แบตเตอรี่เก่าที่มากับเครื่อง สายก็แน่นไปนิดนึง รูเล็ก ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเครื่องให้ดู ว่ามันเป็นยังไง จำลองสถานการณ์ ตอนที่ไฟฟ้าไม่มีนะครับ เดี๋ยวจะเสียบ บวกบวกเข้าไปก่อน จะลองเครื่องให้ดูนะครับทีนี้ หาพัดลมมาลองกันดีกว่า พัดลมมาลองให้ดู นี่ปลั๊กปลั๊กเครื่องนะครับปลั๊กเครื่องไม่ได้ใช้นะ ม้วนมาตรงนี้ก่อน ปลั๊กเครื่องไม่ได้ใช้ จะเอาปลั๊กพัดลมมาต่อ ต่อกับช่อง ไฟฉุกเฉินนะครับ ทีนี้เราก็จะต่อ ต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเปิดสวิตช์นะครับ สวิตช์ออน อ่า แบตเตอรี่ไม่พอนะครับผมแต่มันหมุนอยู่นะครับ แบตเตอรี่ต่ำนะครับผม
พอมันรบกวนมันปีนเขา
เครื่องปิดไปแล้วนะครับ แบตเตอรี่ต่ำ เครื่องก็เลยปิดการทำงานไปแล้ว โอเคครับผม